สิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะผมที่ไม่ชนะในลีกเนี่ยมา สาม เกมติดนะครับจะคืนฟอร์มเก่งได้หรือไม่นะผมเมื่อต้องบุกมาเยือนลีดยูไนเต็ดนะผมที่ต้องการแต้มนะเพื่อหนีโซนตกชั้นนะครับ มาเริ่มกันที่สภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันมานะครับโอ้โหลีดยูไนเต็ดนะครับคืนนี้แน่นอนนะพวกเขาจะไม่มีทางด้านของคริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลนะผมอดัมฟอร์ชอไทเลอร์โรเบิร์ตสแล้วก็สจวตดักลาสแล้วก็แพทริกเบมฟอร์ดนะครับที่มีอาการบาดเจ็บขณะที่ลุคไอลิงนะผมโอ้โหก็มาติดโทษแบนอีกนะครับแนวรับนะคาดว่าใช้เป็นเดียมคูเปอร์นะผมจับคู่กับเดียโก้ยอเรนเต้นะครับแดนกลางนะครับนำทัพมาโดยหัวหอกอย่างคาวินฟิลิปนะผมประสานงานคู่กับมาติโอสคริสนะครับแนวรุกเนี่ยคาดว่าใช้เป็นแจ็คแฮริสันโรดิโก้แล้วก็ลาฟินยานะคอยทำเกมรุกส่วนหน้าเป้านะคาดว่าใช้เป็นแดเนียลเจมเป็นหัวหอกเช่นเคยนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับโอ้โหเชลซีนะลูกทีมของโทมัสทูเคิลนะครับเกมนี้แน่นอนเขาไม่มีคารามัสโอดอยนะครับผมเบนชิเวลที่ยังมีอาการบาดเจ็บนะครับขณะที่เอ็นโกโลกองเต้แล้วก็จอร์จินโญ่นะครับผมโอ้โหต้องรอเช็คความฟิตนะครับแนวรับนะคาดว่าจะใช้เป็นอันโตนิโอลิเกอร์นะครับผมคริสเตนเซนแล้วก็มากลองซานะครับผมที่เป็นสามกองหลังนะครับแดนกลางนะคาดว่าใช้เป็นรูเบนลัฟเตอร์ชีกนะครับประสานงานคู่กับมาเตโอโควาซิชส่วนแนวรุกนะใช้เป็นฮาคิมซีเยกนะคอยปั้นเกมอยู่ด้านหลังคู่หัวหอกอย่างติโมแวนเนอร์แล้วก็โรเมลูลูกากูนะครับ สำหรับผลงานเกมที่ผ่านมานะครับโอ้โหแน่นอนครับลีดยูไนเต็ดพวกเขาน่ะหนีตกชั้นนะครับล่าสุดนะก็ไปบุกพ่ายอาร์เซนอลนะผมหนึ่งประตูต่อสองนะครับในเกมลีกที่ผ่านมานะครับขณะที่เชลซีนะผมก็ทำได้เพียงแค่เปิดบ้านนะผมเสมอวูฟแฮมตันนะผมสองประตูต่อสองในเกมลีกแบบน่าเสียดายนะครับก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเจอกันใหม่พีหน้าครับสวัสดีครับ